มีเจ็บไอ เอ่อ เจ็บคอ ไอ ปวดศีรษะนะครับ หรือผื่นผดทั้งหลายที่มักจะขึ้นด้านบนเนี่ย อันนี้มันบ่งบอกถึงธาตุน้ำที่มันร้อน แล้วมันก็เกิดการฟุ้งรอยขึ้นนะครับ ธาตุน้ำในร่างกายต้องสิ้นสุดโดยการที่ขับหรือระบายสิ่งที่มันเป็นของเสียออกทาง ทางด้านล่างครับ ตัวโรคฝีดาษลิงเนี่ยก็เป็นโรคที่เกิดจากตัวของน้ำหนองนะครับ หรือว่าตัวปุโพ ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากตัวเลือดที่มันคั่งค้างนะครับ ไหลเวียนไม่ดี คราวนี้พอมันเป็นเรื่องของเลือดของน้ำเหลืองของตัวหนองนะครับ มันก็คือโรค โรคทางธาตุน้ำในทางแผนไทยนะครับ คราวนี้ ในองค์ความรู้หมอโบราณเนี่ยเขาก็จะบอกว่าน้ำในร่างกายนะครับ จะเป็นปกติก็คือจะต้องไหลเวียนจากตรงบริเวณด้านบนของร่างกายนะครับ ก็คือเริ่มต้นจากคอมาที่ทรวงอกนะครับ ไหลเวียนไปทั่วร่างกาย แล้วก็ขับออกทางทวารด้านล่างอย่างที่ผมได้บอกไป ถ้าเปรียบเทียบกับธรรมชาตินะครับ แหล่งกำเนิดต้นน้ำทั้งหลายเนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณจุดสูงสุดนะครับ เช่นภูเขายอดเขาถูกไหมครับ น้ำก็จะไหลเวียนผ่านแม่น้ำคูคลองทั้งหลาย แล้วก็ไปสิ้นสุดที่มหาสมุทรนะครับ กล่าวก็คือในโรคที่เรากำลังคุยถึงนะครับ โรคฝีดาษที่เกิดจากการไหลเวียนของเลือดไม่ดีเนี่ย มันเกิดจากการ คั่งค้างของเลือดนะครับ ไม่ไหลเวียนลงสู่ทวารด้านล่าง แล้วก็ขับระบายของเสียออกเป็นปกตินะครับ ดังนั้นวิธีการรักษาธาตุน้ำเนี่ย เราจะเห็นว่าโรคผิวหนังทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะเก็ดเงินผื่นภูมิแพ้นะครับ เมื่อเป็นโรคธาตุน้ำ ธาตุน้ำในร่างกายต้องสิ้นสุดโดยการที่ขับหรือระบายสิ่งที่มันเป็นของเสียออกทาง ทางด้านล่างครับ หรือถ้าเป็นธรรมชาติ ธาตุน้ำโดยธรรมชาติแล้วก็คือต้องไหลจากที่สูงลงไปสู่ที่ต่ำก็คือมหาสมุทรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติปกติ แต่ถ้าเกิดมันเป็นไข้มันร้อนอย่างตัวโรคฝีดาษนะครับ เราก็จะเห็นว่าอาการผิดปกติมันอยู่ทางด้านบนหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีเจ็บไอ เอ่อ เจ็บคอ ไอ ปวดศีรษะนะครับ หรือผื่นผดทั้งหลายที่มักจะขึ้นด้านบนเนี่ย อันนี้มันบ่งบอกถึงธาตุน้ำที่มันร้อน แล้วมันก็เกิดการฟุ้งรอยขึ้นนะครับ วิธีการรักษาแผนไทยที่อิงกับหลักธรรมชาติก็คือทำให้เคลื่อนลงด้านล่างแล้วก็ถ่ายระบายออกนั่นเองครับ เพื่อ เพื่อเอาน้ำที่เป็นของเสียออกนะครับ น้ำในร่างกายก็จะได้เป็นน้ำที่บริบูรณ์ปกติตามเดิมนั่นเองครับ
ทีนี้เมื่อกี้ที่หมออุ๋ยพูดเนี่ยสิ่งสำคัญคือว่า น้ำที่เสียเนี่ยจริงๆถ้าสังเกตดีๆนะครับว่าไม่ว่าจะมีโรคไม่มีโรคเนี่ยอาการที่มักจะนำมาเนี่ยคือไข้หรือหรือเราเรียกว่าธาตุไฟที่มัน กำเริบหรือเสียสมดุลไปก่อนสังเกตว่าน้ำที่เสียเนี่ยมันมามักจะเป็นน้ำที่ถูกธาตุไฟกระทำหรือเป็นความร้อนที่เราจะเป็นการร้อนด้วยไข้ขึ้นก็ได้หรือจะเป็นถ้าเราเอาอาการของโรคมา มามาช่วยช่วยมาเชื่อมโยงธาตุเนี่ยคือการที่มีไข้ มีอ่อนเพลียหรือว่ามีรู้สึกแบบร้อนรุ่มๆนะครับหรือมีอาการปวดมีบวมขึ้นมาเนี่ยมันมักจะมีธาตุไฟกระทำเนาะไฟถ้าเราคิดง่ายๆคือเหมือนอย่างที่บอกว่าเราเร่งเร่งไฟให้ให้มากหรือเครื่องยนต์เป็น heat อ่ะ เครื่องยนต์ heat เนี่ยมันร้อนใช่ไหมครับเราเปิดฝากระโปรงนี่ควันโขมงเลยหม้อน้ำเดือดน้ำมันเครื่องเดือดข้นแห้งเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นที่มาที่ ถ้าเราบอกว่าถ้าเราอยากเข้าใจสาเหตุเนี่ยถ้ามีเชื้อตัวเชื้อก็เป็นตัวกระทำแต่ถ้าไม่มีเชื้อเนี่ยหรือบางคนบอกว่าเฮ้ยเป็นผื่นแพ้เรื้อรังเนี่ย ก็คือธาตุไฟที่กำเริบบ่อยๆจะมาจากหลายสาเหตุเลยครับอาหารแสลง มลภาวะเป็นพิษทำงานหนักพักผ่อนน้อยอากาศไม่ดี
ใช่ครับก็ธาตุน้ำเนี่ยคือน้ำในร่างกายนะครับมันถูกกระทบจากความร้อนของธาตุไฟถูกไหลเวียนจากธาตุลมอยู่ตลอดใช่ไหมครับดังนั้นน้ำมันก็จะกลายมาเป็นของเสียอยู่ตลอดนะครับเมื่อมีของเสียแล้วเนี่ยมันก็ควรจะต้องถูกขับออกทางทวารนะครับดังนั้นหลักคิดของหมอแผนไทยเนี่ยมันก็อิงมาจากในพระพุทธศาสนาด้วยนะครับในพระไตรปิฎกมีการกล่าวว่าธาตุน้ำใดที่เป็นของเสียนะครับ ควรไหลออกทางทวารเป็นปกตินะครับซึ่งทวารที่เป็นปกติของการขับออกของธาตุน้ำก็จะเป็นทวารด้านล่างนะครับก็คือทวารหนักทวารเบาถ้ามีกรณีผู้หญิงก็จะมีเรื่องของช่องคลอดหรือช่องสังวาสรวมเข้าไปด้วยนะครับก็จะเป็นการขับของเสียออกดังนั้นการรักษาโรคที่เป็นโรคทางธาตุน้ำไม่ใช่แค่ทำให้ธาตุน้ำมันร้อนน้อยลงครับเรื่องของเรื่องแต่ต้องทำให้น้ำที่เป็นของเสียที่เกิดขึ้นแล้วนั้นถูกขับแล้วก็ระบายออกมาได้มันจึงไม่ผุดขึ้นไปทางทวารด้านบนหรือผิวหนังนั่นเองครับ